คิงก่อนบ่ายเผยครอบครัวอยู่รอดมาได้เพราะสิ่งนี้ ยังสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวอย่างเต็มที่ นักแสดงอารมณ์ดีคิงก่อนบ่าย แม้สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาจะทำให้เจ้าตัวประสบปัญหาทางด้านการเงิน ล่าสุดแม้ตอนนี้งานในวงการบันเทิงจะกลับมา แต่ไม่คึกคักเท่าเมื่อก่อน คิงเผยว่ายังคงขอให้นิยามสถานะทางการเงินของตนเองว่า มีกินไปแต่ละวัน เพราะยังคงมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าผ่อนรถยนต์ ผ่อนบ้าน รวมถึงค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ตกเดือนละ หนึ่งแสน บาท ซึ่งก็ต้องหาเงินให้เพียงพอในแต่ละเดือน มันเลยจุดที่เหนื่อยมาแล้ว ไม่อยากเล่าย้อนกลับไปเมื่อก่อน เพราะกลัวจะร้องไห้ ทุกวันนี้ทำงานทุกอย่างที่ทำได้ ไม่เกี่ยงเรื่องเงินค่าตัว ค่าตัวทุกวันนี้คือเอาเท่าที่ลูกค้าไหว ไม่กล้าเรียกเงินค่าตัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ใครมีเท่าไหร่ก็คุยกันก่อน เพราะรู้สึกว่าได้เงินจะมากน้อยก็เอาไปก่อน ดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆ โควิดสอนหลายๆอย่างในชีวิต ทุกวันนี้นอกจากงานในวงการบันเทิง พยายามหาหลายๆอย่างทำ ทั้งธุรกิจขายปลาแดดเดียว หมึกแดดเดียว บริษัทต่อพรบยานพาหนะ งานคอนเสิร์ตก๊อปปี้โชว์ ซึ่งธุรกิจก็ทยอยกลับมาเป็นที่สนใจของลูกค้ามากขึ้น มองว่างานในวงการบันเทิงไม่แน่นอนแล้ว เนื่องจากงานในวงการยังไม่สามารถทำได้ตามปกติ รวมถึงกิจการขายอาหารทะเลแห้งของตนเอง ก็มียอดขายลดลง แต่เจ้าตัวก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ตลอด ซึ่งล่าสุดคิงก่อนบ่ายเผยความลับที่หลายคนไม่รู้ ทุกวันนี้อยู่รอดมาได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอะไร โดยคิงได้โพสต์ภาพข้อความแชทไลน์ที่ชูเกียรติเอี่ยมสุข หรือนุ้ยเชิญยิ้ม ส่งสลิปการโอนเงินมาให้จำนวน หนึ่งหมื่น บาท เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พร้อมส่งข้อความตามมาว่า ติดตัวไว้ใช้จ่ายคิง ฝากซื้อขนมให้หลานด้วย พร้อมกันนี้ตลกรุ่นน้องคิงก่อนบ่าย ได้เขียนแคปชั่นกำกับว่าที่อยู่รอดมาได้ก็เพราะนี่แหละ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆที่ติดตามเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม ในความน่ารักและมีน้ำใจของนุ้ยเชิญยิ้ม และตั๊กสิริพรกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ